พักอยู่ที่ วี ศูนย์หก นะคะ เนี่ยบ้านพักเราย้ายตำแหน่งแล้วค่ะ นี่เลขอยู่นี่ เดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในกัน ว่าจะสวยแค่ไหน เข้าประตูมาทำเป็นไม้โอ๊กเลย เขากั้นโซนแบบนี้เหมือนบ้านญี่ปุ่นเลยนะเนี่ย กั้นล็อกแรกก่อนเนี่ยญี่ปุ่นเขากั้นประมาณเนี้ยกันลม
น้องใช้สิทธิ์ไม่เหรอ
ว้าว อันนี้เป็นโซนบาร์นะคะ
บอกเขาไม่ต้องซื้อแล้ว งั้นนะ
มีเครื่องทำกาแฟ
เออ
นี่สวยมากเลย
เอามากินก็ได้ ครัวของเขาอะ
นี่ ตรงนี้เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำ
งั้นช่างหมดแล้ว
หรูหราหรูหรา
ดู โดนบังคับ
อ่า ที่แขวนเสื้อผ้า อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ ห้องอาบน้ำ โอ้โห shower อย่างใหญ่อะ เขาเรียกบ้าน family ว้าว อันนี้ห้องน้ำนะแยกกันกับห้องอาบน้ำ ยังรู้ยังรู้ อันนี้เข้ามาเมื่อกี้เราผ่านตรงนี้นะคะ เนี่ยเป็นช่อง
ได้มาเที่ยวเฉยๆ
มีคนยืนหล่อตรงนี้ค่ะ
โอ้เห็น
ยืนหล่อยืนสวย อันนี้ชมวิวตื่นมาชมหมอกเลย เดี๋ยวออกไปดูโซนข้างนอก
อันนี้ค่ะ
ตรงนี้เป็นห้องนอนนะคะ เนี่ย
ตู้เย็นแน่เอ้ยไม่ใช่อะ
ห้องนอนหรูหรามาก
ตู้เย็นอยู่ข้างหลัง
คืออะไร โต๊ะ
โต๊ะ เกิดเกิดการสงสัยแล้วค่ะ ก็คืออะไร
ดูข้างบนก่อน
ทีวีใหญ่
ดูทีวีเนี่ยเบลเลอร์เลย
ถ่ายข้างหน้ายัง
เดินถ่ายข้างหน้าก่อน อันนี้คือออกมาระเบียงหน้าห้องนะคะ นี่ดูจุดชมวิว มีสวนข้างบ้านด้วยนะ เนี่ยสวน นี่ประมาณนี้เลยโต๊ะทานข้าว ว้าวว้าวเลยเมื่อเช้าเราอยู่ตรงโน้นค่ะ เมื่อเช้าอยู่ด้านนี้เนี่ยเนี่ยห้องเป็นหลังๆเนี่ย ตรงนี้คือวัดผาซ่อนแก้ว เนี่ย อันนี้จุดที่เราพักนะคะ เนี่ยห้องเราอยู่นี่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นสระว่ายน้ำค่ะ สระว่ายน้ำ หมอกกำลังสวยเลย